ทุเรียนบุญราศีเกรด เอ คัดอย่างดีราคาเริ่มต้น หนึ่งร้อย บาท ส่งตรงจากระยอง จันทบุรี กรอบอร่อยเนื้อแน่น มาได้เลยที่ร้านสวนทุเรียนบุญราศีร้านนี้อยู่แถวพระรามสองนะคะทุกคน ฟิล์มขอบอกว่าใครที่อยากกินทุเรียนดีๆ ราคาไม่แรงมากที่นี่ตอบโจทย์เลยค่ะ เพราะมีทุเรียนให้เลือกเยอะ ชอบความอร่อยแบบไหนก็เลือกเลย ทุเรียนอย่างดีเกรด เอ พรีเมียมมีหลายราคานะ แต่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่กล่องละ หนึ่งร้อย บาท ไปจนถึง เก้าร้อย บาท อันนี้เฉพาะเนื้อทุเรียนที่เป็นพูเท่านั้นนะเธอ ซึ่งถ้าใครชอบทุเรียนหมอนทองและก้านยาวมาได้เลย เขาไม่ขายแค่ สอง สายพันธุ์นี้เท่านั้น เนื้อแน่นหนึบกรอบนอกนุ่มในแถมไม่เละด้วยกลิ่นหอมกำลังดีเลยค่ะชอบมาก และอีกอย่างที่อยากให้ลองคือที่นี่เขามีข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวนุ่มๆหอมๆบวกกับทุเรียนราดกะทิลงไปฟินมากๆ แล้วยังมีไอติมทุเรียนด้วยให้เลือกได้ไม่อั้นลูกละ ห้า บาทเท่านั้นเอง จะกี่ลูกก็ได้ถ้าอยากได้ทุเรียนดีอร่อยมาที่นี่เลยค่ะคุ้มมาก ไปจ้าสวนทุเรียนบุญราศีร้านขายทุเรียนพระรามสองอยู่ซอยเทียนทะเลสิบหก
จริงๆวันที่ฟิล์มไปมีคนเหมาทุเรียนไปเยอะแล้วนะทุกคน ถ้าอยากเลือกทุเรียนเยอะๆให้มาช่วงเปิดร้านนะ หรือจะโทรสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ สาม สอง สอง ศูนย์ สี่ ก่อนก็ได้จ้า